เล่น Audition มาประมาณ เจ็ด ปีค่ะ
อ่าเล่นเกมนี้มาตั้งแต่อายุ สิบเจ็ดอะค่ะ ปัจจุบันก็ ยี่สิบห้า แล้วค่ะ
เล่น Audition มา สาม ปีแล้วค่ะ
เล่นมาปีนี้ปีที่ เก้า ค่ะ
เล่น Audition มาปีนี้เป็นปีที่ แปด ค่ะ
เล่นมาประมาณ หก ปี เจ็ด ปีแล้วอะค่ะ
เป็นเกมที่ทำให้พบมิตรภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ แล้วก็ได้ฟังเพลงสบายด้วยค่ะ
ก็รักค่ะรัก Audition รักเพื่อนๆทุกคนค่ะ
เป็นเกมที่ทำให้ได้เจอเพื่อนใหม่ๆอะค่ะ เป็นเกมที่พอเข้าไปแล้วก็เจอมิตรภาพดีๆ
อยากจะเล่นเพราะว่ามันสนุกมาก
เป็นเกมที่เล่นแล้วไม่เบื่อค่ะ มีอะไรใหม่ๆมาเรื่อยๆ อัปเดตตลอดค่ะ
ครอบครัวนะครับอย่างที่เห็นนะครับมิตรภาพนะครับดูจากคนที่มาในงานวันนี้เยอะๆนะครับ เพราะอย่างเงี้ยครับถึงยังเล่นอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
มางานเหรอคะ หลักๆเลยก็คือมาเจอเพื่อนๆในคลับค่ะ แล้วก็มาสนุกกับเพื่อนๆอ๋อได้ item ฟรีค่ะ แล้วก็ได้มาเจอเพื่อนๆด้วย
อยากได้ item ฟรีค่ะ
มาดูศิลปินค่ะ
เอา item
มาเอา item เพื่อนส่วนใหญ่อะแล้วก็มาหาเพื่อนๆพี่
งานนี้นะคะหนึ่งนะคะก็มาชมคอนเสิร์ตนะคะ แล้วก็ได้มาพบมิตรภาพ
วงแรกก็ Candy Mafia กับ เอเวอร์ไน
ค่ะ เอ บี Normal
เออเอ๊ะ จิรากร
อยากให้ไปจัดที่หัวหินค่ะ หรือไม่ก็พัทยาที่ใกล้ๆทะเล จะได้ไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆด้วย
อยากให้จัดที่นี่แหละค่ะรัชดาซอยสี่ใกล้บ้านดีค่ะ
โคราชค่ะ
เชียงใหม่
ชลบุรีไหมคะ จะได้ไปทะเลด้วย
ไปขอนแก่นค่ะ
นครปฐมก็ได้ค่ะ
คุณพลาดมากเลยค่ะ งานนี้งานใหญ่มากนะคะ แล้วก็คนเยอะมากเลยค่ะ งานนี้สนุกมากเลยค่ะ
โหน่าเสียดายมากเลยอ่ะ ไม่มาก็แบบว่านะได้ item ฟรีด้วยได้มาเจอเพื่อนๆด้วยบรรยากาศก็สนุกมากเลย ก็อยากให้มาสนุกด้วยกันในครั้งหน้าค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ยังมีโอกาสหน้ามา
มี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 รอบหน้าแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ ก่อนอื่นพี่ต้องบอกว่าครั้งนี้ครั้งที่ ห้า นี่แบบประทับใจมาก เข้างานมานี่ตกใจมากนะคะ เพราะว่ารอบนี้เป็นรอบที่น้องๆมากันเยอะที่สุดตั้งแต่เราจัดงานมานะคะ ครั้งนี้น้องๆให้การตอบรับนะอย่างดี วันนี้ก็ขอบคุณมากที่มาร่วมงานกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้สนุกกับ GETSUNOVA ค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา Getsunova Audition ขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว โอเค เพลงแรกชื่อว่าสิ่งที่ตามหา one two three
สิ่งที่ฉันขาดหายมาเปลี่ยนชีวิตในวันนี้เธอคือคนที่ฉันใฝ่ฝันคนที่ฉันเฝ้ารอเพียงพอแล้วแค่มีเธอและฉันอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ที่มองเห็นทุกอย่างหัวใจที่ฉันเป็นเลือกจะก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แต่ก็เหมือนกัน ทุกทุกคนอีกไปแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรดเพราะอะไร เหตุใดเธอต้องไป รักของเราที่สวยงามจางหายไปตอนไหน เพราะอะไร คำถามที่ค้างในใจ อยากรู้สักครั้งได้ไหม
ก็ได้ข่าวว่าเพลงอยู่ตรงนี้นานกว่านี้ก็เป็นเพลงแบบอันดับที่ทุกคนชอบเล่นในเกมออดิชั่นจะเป็นไปไม่ได้ถ้าพวกเราไม่มาร้องเพลงนี้แบบสดๆด้วยกัน
นาทีสุดท้ายของสองเรา โปรดอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันอีกสักวัน เก็บเวลาที่เธอได้ ใจเอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้ ไม่พร้อมจะปล่อยเธอไป ไม่พร้อมจะปล่อยเธอไปไม่พร้อมจะปล่อยเธอไป
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงานนะครับ Audition ในวันนี้นะครับได้ข่าวว่า Audition มีมา เก้า ปีแล้วนะครับผมก็ได้เล่นบ้างพูดตรงไม่ได้เล่นบ่อยรู้ว่าเป็นเกมที่แบบติดมากๆแล้วก็ มีแฟนคลับเยอะขนาดนี้ก็สุดยอดมากๆนะครับผมมีใครรู้สึกว่าเฮ้ยเล่นมาแบบโปรสุดแล้วคนนี้เซียนสุดแล้วเล่นมากี่ปีแล้วเจ็ด แปดปีแปดปีมีใครเล่นมาเก้าปีหรือยังครับผมมีไหม นี่ก็เก้า เก้าแล้วคือทำไมถึงชอบชอบเกมนี้ขนาดขนาดนี้ครับอยากทราบ ชอบเต้นผมเข้าใจว่าทำไมเกมนี้ถึงมีแฟนคลับเยอะกว่าวงผมขนาดนี้นะครับผมแล้วเป็นเกมเต้นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ Audition ด้วยนะครับผมทำให้พวกเราได้มาเจอกันในวันนี้
สำหรับงาน Audition Dance Party นะคะ ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ ห้า แล้วค่ะ พี่ๆรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงาน แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้นะครับ Audition ก็เป็นเกมที่พวกเราก็คุ้นเคยกันมานานแล้วจริงๆแล้วได้ข่าวว่าเกมนี้มีมาถึง เก้า ปีแล้วที่เมืองไทยก็รู้สึกว่าเป็นแบบอะไรที่สุดยอดมากๆและมี community ที่เหนียวแน่นมากๆที่มาร่วมงานกันในวันนี้ ก็ดีใจที่วง Getsunova ได้เป็นส่วนหนึ่งมอบความสนุกให้กับน้องๆที่มากันในวันนี้ครับ
แล้วก็สำหรับน้องๆที่มาในงานวันนี้นะคะ ก็จะได้รับ item เสื้อ GETSUNOVA ในเกมด้วยค่ะ พี่ๆรู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับ item นี้ที่ซึ่งน้องๆนี่เขาอยากได้กันมากเลยนะ
อยากจะฝากนะครับผมว่าใครที่ได้ item ไปวันนี้ใส่เสื้อของเราแล้วก็มีผ้าพันปากเงี้ยไปเต้นกันในเกมเยอะๆนะครับผมเกม Audition ก็น่าจะมีสีสันมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอะสำหรับวง Getsunova ที่มี rare item อย่างนี้แล้วมีคนอยากได้เยอะขนาดนี้ครับผม
อยากจะถามพี่ๆ GETSUNOVA นิดนึงค่ะว่าเคยเล่นเกม Audition หรือเปล่า
จริงแล้วผมก็เป็นคนที่ชอบเล่นเกมมากๆ เพราะฉะนั้นการที่ได้มีเพลงอยู่ตรงนี้นานกว่านี้ในเกม Audition แล้วก็มีรู้สึกเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆสำหรับผมก็ขอบคุณทาง Audition มากๆที่ให้โอกาสเพลงของ Getsunova ได้มาอยู่ในเกมนี้นะครับผม
เกม Audition ของเราค่ะ มีมา เก้า ปีแล้วนะคะ อยากให้พี่ๆ GETSUNOVA อวยพรให้เกม Audition ของเราสักนิดนึง
เก้า ปีแล้วนะครับผมยังไงก็ขอให้มีปีที่ สิบ ปีที่ สิบเอ็ด แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเราก็หวังว่าเกม Audition จะอยู่กับพวกเราคนไทยไปนานๆครับผมแล้วก็หวังว่าจะเป็นพื้นที่รองรับให้เพลงของ Getsunova อัลบั้มต่อๆไปซิงเกิลต่อๆไปได้มีคนฟังเยอะยิ่งขึ้นจากกลุ่มคน Audition ด้วยครับผม
ยังไงก็ฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยเพราะเราก็มีงานคอนเสิร์ตเรื่อยๆนะครับใครอยากติดตามพวกเราก็ดูกันได้ที่ facebook dot com slash the getsunova นะครับอยากไปดูพวกเราเล่นสดที่ไหนก็สามารถตามได้เลยตามตารางงานครับแล้วก็ตาม Instagram พวกเราได้นะครับ at getsunova ครับยังไงก็ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดพวกเราก่อนละกันเพลง Stay เป็น original soundtrack ของซีรีส์ชื่อว่า Stay เหมือนกันครับผมลองไปฟังดูได้ครับขอบคุณมากๆครับผม
Audition มาเมื่อไหร่มันเมื่อนั้น เย้
ไม่เคยจะรักกัน มีแต่วันที่อ่อนไหวผ่านเลยไปและไม่เคยจะกลับมา เป็นแค่ความประทับใจ ที่ยังคงแน่นหนา